สวัสดีค่ะ ฝ้ายค่ะ
นัตตี้ค่ะ
คุณกำลังชมรายการ
อาริกาโตะ
Go I Must Season สาม
ตอนนี้เรามีกิจกรรมแจกของฝากที่เพจอาริกาโตะ Go I Must ด้วยนะคะ
อย่าลืมไปเล่นกันเยอะๆนะคะ
เย้
สนับสนุนโดยไทยแอร์เอเชีย X ญี่ปุ่น ใครๆก็บินได้ ยูโรช็อกโกพายพายนุ่มๆ อร่อยชุ่มช็อกโกแลต ยูโรเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลา
จากนั้นเรานั่งรถบัสกลับมาลงที่สถานีฟุกุอิ เดินจากสถานีไปประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร ก็จะถึงสวนโยโกคังค่ะ
ถึงแล้ว
อะไรเอ่ย
โยโกกังการ์เด้น
เป็น
สวนหย่อมสไตล์ญี่ปุ่น ไป เราไปนั่งชิลกัน
นั่งชิลดีกว่า ค่าเข้าคนละสองร้อยสิบเยนすみません二人です
ที่เนี่ยเมื่อก่อนสมัยเอโดะอ่ะเขาเรียกว่าคฤหาสน์บ่อน้ำพุร้อน
โอ้โห
ใช่ที่เนี่ยมีแม่น้ำเยอะมาก
มีบ่อน้ำพุด้วยเหรอ
ใช่เหมือนแบบเป็นบ่อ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 น้ำอ่ะเขามีอยู่ในนี้
บ่อบ่อนี่อีสานแน่เลยบ่อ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 นี่ก็บ่อ
สวนโยโกคัง แต่เดิมเคยเป็นที่ตั้งของตระกูลมัตสึไดระที่ปกครองเมืองฟุกุอิในสมัยเอโดะ ปัจจุบัน สวนโยโกคังเป็นสวนสาธารณะใจกลางเมืองฟุกุอิที่เหมาะแก่การมานั่งจิบชา พักผ่อนภายใต้บรรยากาศที่ร่มรื่นค่ะ
よかった
น่าจะถั่วแดง ข้างนอกเป็นเหมือนลูกท้อ
จากสวนโยโคคัง เราเดินย้อนกลับมาทางสถานีฟุกุอิประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร เดินเลียบถนนใหญ่ไปเรื่อยๆ ก็จะถึงร้านขนมมาสึโอคาเคงค่ะ
อ๋อ น้ำแดงน้ำเขียว
อุ้ยสั่งอ๋อ yes เย็นชื่นใจทำไป
ทำไป
จากนั้นเราเดินกลับมาขึ้นรถไฟที่สถานีฟุกุอิ แต่ก่อนจะไปขึ้นรถไฟ เราขอแวะช้อปปิ้งในสถานีฟุกุอิกันสักพักนะคะ
โอ้ไม่ต้องเศร้าไปนะ น้ำแข็งใสก็ได้กินแล้ว ชาญี่ปุ่นก็ได้กินแล้ว ให้ทำตั้งหลายอย่าง เดี๋ยวเดี๋ยวกลับก่อน กลับไปทำงานบ้างเนาะเนาะแล้วเดี๋ยวค่อยเก็บตังค์มาเที่ยวกันใหม่นะ
ก็ได้
เนาะเอ้ย ไปเที่ยวนี่ เดี๋ยวก่อนกลับเรายังมีเวลา เดี๋ยวเราไปแวะช้อปปิ้งกันก่อน
ยังไม่กลับเหรอ
โอเคไหม
ช้อปปิ้
โอเค
ง
มีความน่ารัก น่าจะเป็นของฝากที่ดีนะคะ
ต้องกลับไปทำงานแล้วแหละ
ใช่
เพราะว่าล้มละลายแล้ว
ตังค์หมดแล้ว
ตังค์หมดแล้วเรากลับไปทำงานหาตังค์ก่อน
ทำงานแล้วก็เก็บตังค์มาเที่ยวใหม่นะ
ใช่
ไป cancel จริง
ไป
ไป
จากสถานีฟุกุอิเรานั่งรถไฟกลับไปสนามบินคันไซ เปลี่ยนขบวนที่สถานีชินโอซาก้า ใช้เวลาประมาณ สาม ชั่วโมงกว่าๆก็ถึงแล้วค่ะ
แล้วเดี๋ยวพี่นายไปไหนต่อ
ไปโกเบ จะไปกินเนื้อโกเบ
โห
แล้วก็ ไปกินชีสเค้กที่อร่อยอร่อย
โห แล้วพี่นี่มากี่โมง
ประมาณสี่ทุ่มมั้งก็ถึงแล้วแหละ
อืมงั้นบอกพี่ลี่ให้กินชีสเค้กเผื่อฝ้ายด้วยนะ
ได้เลยได้เลย
อืมอืมแต่ฝ้ายก็ชอบจังหวัดกิฟุกับจังหวัดฟุกุอินะพี่นัท
อืมดีเนาะ
อืมเป็นแบบ
แล้วก็ชอบ
จังหวัดที่มีธรรมชาติมาก
อืม
แล้วก็เหมือนแบบเราได้มาพักผ่อนจริงๆเนาะสงบแบบ
ใช่
slow life
อืมนะคะพักผ่อนจิตใจ
ใช่ คนเยอะมากเลย
ลี่มากับใครอ่ะ
เป้า
ใช่เหรอ แน่ใจ
จะกลับแล้วนี่
จะกลับแล้วนี่ยืนรอเลยนะเนี่ย
ต่อไหม
อยู่ต่อเลยได้ไหม
ลางานลาเลยตอนนี้
มันจะเป็นภาระนะลางาน
โหลดของไปแล้วไงประเด็น
พี่นัททำไมเราไม่เดินอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เดินแค่สิบนาทีก็ถึงแล้ว
เนี่ยเนี้ย City Loop เลยนะ เหมาวันหนึ่งหกร้อยหกสิบเยนเองนั่งได้ทั้งวันเลยจะลงที่ไหนก็ได้ กลับบ้านละ
กลับบ้านแล้วถึงบ้านแล้วมาพาพี่นัทมาส่งบ้าน
ถึงบ้านแล้วลี่ จะได้พักผ่อน
ห้องนอนอยู่ไหนล่ะคะ
เดี๋ยวแวะห้องนั่งเล่นก่อนนะคะ